หญิงเร่ร่อนเมานอนกลางถนน รถใช้เส้นทางมามองไม่เห็นเหยียบร่างสาหัส 27 มกราคม 2567 เวลา 2:30 น. กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา ก็รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์เหยียบคนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ บนถนนเลียบชายหาดพัทยาหน้าศูนย์การค้าไมค์ช้อปปิ้งมอลล์ที่เกิดเหตุพบหญิงไทยอายุประมาณ 40-50 ปีได้รับบาดเจ็บขาหักผิดรูป เจ็บหน้าอกหายใจไม่สะดวกอาการสาหัสนะคะ เจ้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะ ใกล้กันก็พบรถยนต์ Isuzu Mu X สีดำนะคะ ทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดเปิดไฟฉุกเฉิน โดยมีคนขับรถยนต์ ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้กลางถนนยังพบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเสียหลักล้มคว่ำนะคะ มีผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บ มีแผลถลอกตามร่างกาย แต่ว่าอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปค่ะ จากการสอบถามคนขับรถยนต์เขาก็บอกว่าเดินทางมาท่องเที่ยว พอมาถึงที่เกิดเหตุเขาบอกว่าบริเวณนั้นค่อนข้างจะมืดนะคะ ก็รู้สึกเหมือนว่ารถเนี่ยไปเหยียบทับอะไรบางอย่าง แล้วก็มีเสียงคนกรีดร้องค่ะ แล้วมีรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะมาล้มอยู่ข้างๆรถของเขา เขาจึงหยุดรถแล้วก็ลงมาช่วยเหลือคนเจ็บ ก่อนจะแจ้งเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่กู้ภัยเข้ามาตรวจสอบค่ะ ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่านะคะว่าผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เป็นคนเร่ร่อนไร้บ้าน และก็มักจะนั่งดื่มสุราอยู่บริเวณนั้น พอเมาก็จะชอบเดินลงมาบนถนนให้รถชน ซึ่งก่อนเกิดเหตุก็ลงมานอนกลางถนนแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่คนแถวนั้นจะดึงขึ้นไป แต่ว่าหญิงเร่ร่อนคนนี้ก็กลับลงมานอนกลางถนนอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ ซึ่งเบื้องต้นกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้นะคะ โดยผู้บาดเจ็บลงมานอนเล่นกลางถนน ระหว่างนั้นก็มีรถยนต์ขับมาพอดีค่ะ ก็เหยียบทับที่ร่างของเธอก่อนที่รถจักรยานยนต์จะมาเหยียบซ้ำจนรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มนะคะ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดีให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไปค่ะ